สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเป็น Isuzu Mu-7 นะครับ เกียร์ธรรมดาปี 2006 นะครับ สีทูโทนนะครับ เป็นรถแนวครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ เดี๋ยวมาชม ภายนอกกันก่อน ภายนอกนะครับ สีทูโทน สี ทองตัดกับเงินนะครับ ขอบเงินด้านล่าง เป็นตัวพรีโม่นะครับ เครื่อง 3.0 ปี 2006 เกียร์ธรรมดา สีเงาๆสวยๆเลยนะครับ โคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกโรงงาน มีแหล่งหลังคาให้นะครับ แหล่งหลังคา เผื่อบรรทุกของในรถไม่พอใส่เพิ่มที่หลังคาได้ เดี๋ยวมาชมภายในกันครับ ตอนนี้ก็มาถึงภายในนะครับ ภายใน คันนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสวมคลุมด้วยหนัง สีครีมนะครับ ทั้งคัน สีครีมทั้งคัน นี่แผงประตูข้างนะครับ แผงประตูข้าง สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง4บานนะครับ เซ็นทรัลล็อก สวิตช์กระจก ซ้ายขวานะครับ ปรับซ้ายขวาไฟฟ้า แผงประตูข้างแซมด้วย ผ้ากำมะหยี่นะครับ สีครีม ดูคอนโซลนะครับ คอนโซลหน้า มีลายไม้ตัดนะครับ คอนโซลลายไม้ตัดเพิ่มความสวยงามนะครับ ลายไม้มาถึงตรง ระบบเปลี่ยนเกียร์นะครับ เดี๋ยวมาดู ส่วนต่างๆ กันนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่หน้าปัดรถนะครับ หน้าปัดรถ จะเป็น3วง 3วงนะครับเป็น3วง ซ้ายขวาจะ วงเล็กหน่อยตรงกลางจะใหญ่หน่อยด้านซ้ายก็เป็นวัดรอบนะครับตรงกลางก็เป็นวัดความเร็ว ด้านขวานะครับข้างบนก็จะเป็นปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงด้านล่างก็เป็นอุณหภูมิความร้อนนะครับ แล้วก็จะมีจอเล็กๆเป็นจอดิจิตอลนะครับแสดงผลการทำงานนะครับ เป็นระยะทางรวมนะครับระยะทางย่อยต่างๆ ก็จะมีบอกลูกเล่นต่างๆนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองต่างๆมีบอกเราหมดเลย อุณหภูมินะครับ ถัดลงมาก็เป็นพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย power มี airbag นะครับ ด้านขวาก็จะมีสวิตช์ไฟตัดหมอก ถัดมาด้านซ้ายจะมี สวิตช์ปล่อยแอร์ด้านหลังนะครับคันนี้เป็นแอร์ราว3แถวนะครับ แล้วก็จะมีระบบควบคุม ที่ปัดน้ำฝนหลัง ถัดมาด้านซ้ายหน่อยนะครับ จะมีนาฬิกาบอกเวลาเป็นเครื่องเล่นนะครับก็จะมีเครื่องเล่นเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ลองเปิดดู ขึ้นมาแล้วเป็นจอทัชสกรีนนะครับ เสียงดีทีเดียว ถัดลงมาก็เป็นสวิตช์ควบคุมแอร์นะครับ แล้วก็จะเป็นคันเกียร์ ธรรมดา เบรกมือช่องเก็บของต่างๆมีเยอะแยะมากมายนะครับ ถัดไปด้านซ้าย ก็จะมีสัญลักษณ์เหมือนกันแอร์แบ็กนะครับ ช่องเก็บของ นี่ด้านซ้ายนะครับแผงประตูซ้าย เพดานก็จะมีนะครับเพดาน ไฟแผนที่นะครับไฟแผนที่ติดไฟติดครบทุกจุดนะครับช่องใส่แว่นตา แผงบังแดด นะครับ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันครับ มาถึงด้านหลังนะครับด้านหลัง เบาะสามารถพับได้นะครับเบาะสามารถพับได้ เดี๋ยวพับให้ดู เบาะพับได้นะครับ ขึ้นก็ขึ้นจากทางนี้นะครับเบาะแถวที่3เบาะแถวที่3ก็พับได้เช่นกันนะครับ เบาะแถวที่3พับได้เช่นกัน เบาะสามารถเลื่อน หน้าเลื่อนหลังได้นะครับเบาะสามารถเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ มาตรฐานโรงงานครับมาตรฐานโรงงาน ตอนนี้ผมก็ขึ้นมา ใน แถว2นะครับของห้องโดยสาร ขึ้นมาก็มุมมองไปด้านหน้านะครับมุมมองไปด้านหน้าประมาณนี้ เพดานนะครับเพดาน จะมีจอทีวีให้สำหรับเด็กๆเป็นรถครอบครัว ใช้งานได้ปกตินะครับ ดูใกล้ๆ ใช้งานได้ปกติ แอร์นะครับแอร์ปรับได้ ความเย็น ลมเย็นปกตินะครับ จะมีแอร์แถวหลังเดี๋ยว แอร์แถวหลัง พาไปดูนะครับ คร่าวๆคร่าวๆ ด้านหลังนะครับมุมมองด้านหลัง ฝากระโปรงท้ายนะครับมองเข้าไปข้างใน ครับ แอร์แถวที่3เบาะแถวที่3 2แล้วก็หน้านะครับ มุมมองกระจก ด้านหลัง กว้างพอสมควรครับสบายตา ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะครับ4จุด เซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดนะครับ ฝากระโปรงท้ายนะครับ เดิมๆนะครับเดิมๆ นี่ก็จะเป็น รีวิวคร่าวๆไม่ได้ละเอียด อะไรมากนะครับให้ดูเป็นคร่าวๆเป็นรีวิวคร่าวๆ ต้องเข้ามาดู ของจริงดูตัวจริง สัมผัสกับตาตัวเอง ดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านซ้ายนะครับ ที่นั่งแถวที่2ด้านหลัง ด้านหน้านะครับข้างคนขับ ด้านหน้าข้างคนขับ สวยครับคันนี้ สีเงาสวยเดิม นะครับมีบันไดข้าง ครับคันนี้ก็มาพร้อมยางใหม่นะครับยางใหม่ปี18ลูกค้าท่านใดได้ไปนี้คุ้มค่านะครับยาง4เส้นนี้ก็ราคาพอสมควรนะครับเป็นยางปี18 เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงห้องเครื่องนะครับห้องเครื่อง ชมห้องเครื่องกันคร่าวๆนะครับคร่าวๆ กล่อง ECU นะครับกล่อง ยังใหม่อยู่นะครับ น้ำมันไม่เยิ้ม น้ำมันไม่เยิ้ม